อยู่ข้างนอกแล้วข้าศึกบุกจะเข้าห้องน้ำได้ที่ไหน ขอเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าห้องน้ำได้ไหม แล้วตามสถานีรถไฟฟ้ามีหรือเปล่า เซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ ข่าวสดRECAP จะเล่าให้ฟัง หลายๆคนอาจเคยประสบปัญหาเวลาไปธุระนอกบ้าน แล้วเกิดอาการข้าศึกบุกกระทันหัน ต้องการเข้าห้องน้ำแบบด่วนๆ หันซ้ายหันขวาที่ไหนเข้าได้บ้าง อย่างปั๊มน้ำมันเนี่ยก็แน่นอนนะคะว่ามีแน่ๆ แวะปั๊มเข้าห้องน้ำกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าแถวนั้นไม่มีปั๊มน้ำมันล่ะคะ ล่าสุดค่ะมีสมาชิกพันทิปออกมาตั้งกระทู้ถาม บอกว่าพอดีว่าขับรถมาไกลมากยังไม่ถึงที่ทำงาน แต่แวะเซเว่นก่อนแล้วซื้อของในร้านค้า จะขอเข้าห้องน้ำในเซเว่นได้ไหม ไม่แน่ใจก็เลยมาถามในนี้ก่อน งานนี้เนี่ยมีคนเข้ามาตอบกันหลากหลายเลยค่ะ บัญชีน้องเปาเซเว่นของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเข้ามาไขข้อข้องใจ บอกว่าสำหรับการขออนุญาตเข้าห้องน้ำที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในส่วนนี้จะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของร้านสาขาเป็นผู้พิจารณา เนื่องจากภายในร้านของแต่ละสาขาจะมีสินค้าวางอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ไม่สะดวกในการใช้บริการ อย่างไรน้องเปาต้องขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ แล้วนอกจากเซเว่นอีเลฟเว่นถ้าเราอยู่บนรถไฟฟ้าแต่ละสถานีมีห้องน้ำให้เข้าไหม หลายคนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ บางทีเนี่ยปวดมากๆ แต่ว่าไม่กล้าถาม อาจจะคิดว่าไม่มีหรือจะไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่า แต่ต้องบอกนะคะว่าไม่ต้องเขิน สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะว่าห้องน้ำอยู่ไหน ในส่วนของรถ MRT สายสีน้ำเงิน สถานีที่มีห้องน้ำสาธารณบริการ ได้แก่ MRT สถานีบางซื่อ สวนจตุจักร พหลโยธิน ลาดพร้าว พระราม 9 เพชรบุรี สุขุมวิท คลองเตย ลุมพินี สีลม สามย่าน หัวลำโพง และนอกจากสถานีที่กล่าวมานะคะ สถานีอื่นๆของสายสีน้ำเงินก็มีห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่ให้บริการเช่นกันค่ะ ใครที่ต้องการใช้ห้องน้ำแบบเร่งด่วน สามารถแจ้งพี่ๆเจ้าหน้าที่เพื่อขอใช้ห้องน้ำได้เลยค่ะ ส่วนสายสีม่วงนี่สบายเลยค่ะ เพราะว่ามีห้องน้ำสาธารณะให้บริการฟรีทุกสถานี เข้าได้เลยไม่ต้องแจ้ง ส่วนสายสีเหลืองนะคะ มีห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอใช้บริการได้ทุกสถานีค่ะ ในส่วนของรถไฟฟ้า BTS นะคะ ทาง BTS แจ้งว่ามีห้องน้ำให้บริการทุกสถานี หากต้องการใช้ห้องน้ำกระทันหันให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอใช้ห้องน้ำภายในสถานีได้เลย เจ้าหน้าที่จะประสานรปภ.หรือว่าแม่บ้านให้นำทางไปยังห้องน้ำทันที โดย BTS นะคะ อธิบายเพิ่มเติมว่าเนื่องจากห้องน้ำ BTS ในส่วนสถานีเดิมที่ไม่ใช่ส่วนต่อขยาย จะอยู่ในพื้นที่ใกล้กับห้องระบบควบคุมสำคัญต่างๆของสถานี การเข้าออกจึงต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลค่ะ รู้แบบนี้แล้วต่อไปการเดินทางออกนอกบ้านน่าจะสะดวกและไร้ความกังวลนะคะ ปวดหนักปวดเบาต้องทำยังไงรู้แล้วนะ ข่าวสดRECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ